คนรอบที่3นะคะ
โอ้ ยโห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 ย
ยิ้มแล้ว
เดี๋ยว
ใจเย็นๆวัยรุ่น เออของแท้ของแท้
ตู้แบบนี้แหละมันเบา
มันเบามากเลยใช่ของแท้ของแท้ของแท้
เพราะว่าตู้ไม้มันหนักเลยแหละไม่เอาหนัก
ตู้นะขนย้ายตู้แล้วพี่น้อง
มีอะไรจะใส่ไปอีกไหมตู้อีกหลังหนึ่งไหม
เตียงอ่ะ
เตียง
ที่นอนเสีย
ตู้นี้ใช่ของเราไหม
ตู้นี้ไม่ใช่
อ๋อตู้นี้ไม่ใช่
โต๊ะนี้เอาโต๊ะนี้ก็เอานะในโต๊ะนี้นะ
มีแต่โต๊ะนี่ใช่ อันนี้พี่อุ้มทำมาให้
ตั้งใจทำ
ทำให้เฉยๆ
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะไม่ทำให้ใครอีกแล้ว
ใช่
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่แล้ว
เขาไม่อยู่หรือจะให้เขามาทำให้แอน
ยังดียังแข็งแรงอยู่เลยนะ
แข็งแรงอยู่ครับ
แข็งแรงไม้พี่อุ้มเหรอไม่เห็นเหรอตู้กับข้าวหลังบ้านค่อยนั่นน่ะ
เออถ้าพี่นวัดจะทิ้งก็เดี๋ยวไม่ได้รับนะ
นั่นก็ของพี่อุ้มนั่นน่ะ
ว้ายเขาไม่ได้ทิ้ง
เขาให้มามันไม่ใช่นั่นนะ เขาไม่รักเขาไม่ให้นะเขาให้เพราะความรัก
ไม้ยังดีอยู่เลยนะ
ดี
ถ้าเอาขึ้นนะต้องเอาหลังชนนะเอา
ว่าเดี๋ยว
ยังดีแล้วก็ยังแข็งแรง
หน้าชนกระจกแตก
มากๆเลยนะ
ใช่ไหม พูดถึงอ่ะ ต้องเอาหน้าออกไปนี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาขึ้น
ถ้าไม่งั้นกระจกไอ้ตู้มันจะแตก
อันนี้เดี๋ยวไปใส่ขนมก็ได้เนี่ย
อันนี้ใส่
อันนี้เดี๋ยวเอาเตียงก่อนไหม
เตียง อันนี้เอาเตียงดีกว่า
เตียงต้องถอดใช่ไหม
ไป
ถอดเตียงมันถอดได้ยกออกมันไม่ได้ขันน็อตนี่
เห
อ๋อไม่ต้องขัน
ขันน็อต
รอ
น็อตมันเป็นชิ้นๆธรรมดา
หรือเปล่าวะ
ไม่มันต้องมีด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เราต้อง
ไปดูนี่ไปดูไปดิ
ไอ้ฉากเลยน่ะ
ไปเข้าห้อง
แอร์เย็นออกมาเลย
โต๊ะนี้ด้วยนี่โต๊ะนี้ก็วาง
เหลือเตียงนอนนะแอร์เย็นฉ่ำเลย
แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
เดินเข้าไปเย็นมาก
ยังไงได้อยากลองไหม
นี่ไม่เคยร้อนเลย
ไปเดี๋ยวเรา
เข้าห้องกันเถอะเย็นดู
เข้าไปก่อน
ไม่ เราไม่ได้นอนห้องแอร์เราขออนุญาตไปนั่งในห้องแอร์ก่อน
นั่งได้
อะไร
เดี๋ยวตั้งก่อน
จะมีความลับอะไร
ที่มีเงินที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า
เอาไปแล้วเรือลง
เรือลง
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ที่กล่องขาวๆน่ะ
ตู้ขาวๆที่ยกไปอันนั้น
อ๋อ
ไอ้ที่ปูยกลงเนี่ย
มี
คือเงินทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ไม่แน่นะหมอน
มีเงินเป็นล้าน
อ๋อ
ขาดนะอย่าเอาไปทิ้งนะต้องจบ
เลยนี่ มีทองด้วยนะมีทองด้วยนั่นน่ะแต่ไม่บอก
ตบมือก่อนนะตบมือก่อนนะ
หมอนขาดที่เขามาขายน่ะ
โอ้ใต้เตียงมันซ่อนทองไว้
เห็นไหมคนที่รับซื้อของเก่าหมอนขาดเสื้อขาดน่ะเขาก็รับซื้อไปเนาะแล้วทีนี้เขาก็จะไปจกไปขึ้นออกนะ
เออใช่ใช่
เจอห่อเงินห่อใหญ่เลย
เลย
อุ้ยเพราะว่าคนแก่เขามีคนไปซ่อนซุกซ่อนไงแล้วก็ลืม
เดี๋ยวว่านะเพราะว่าหมอนก็ไม่เคยได้ซักสักทีนะ
แล้วทีนี้ก็เก็บหมอน แล้วก็เก็บหมอนไปขาย
โอ้อันนี้ห่อนี้ไปเลยไหม ใส่ที่ห่อไปเลย
เดี๋ยวดูใต้เตียงดูไปดูใต้เตียงไปเลยแกซ่อนไว้แกซ่อน
มีเสียมมีจอบมีมีดมี
ป้องกันตัวเองน่ะ
โอ้ เลยอันนี้ดีกว่าปืนอีก
ป้องกันใช่ไหม
โอ้ยอย่านะมันไม่ได้ไม่อยากตัด
นี่มีดที่เป็นนี่เห็นไหมนี่
ไม่อยากตัดนะ
ฮะ
อันนั้นคนค่าย
โอ้
เฮ้ย
เออเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ของจริงของจริง
โอ้
ของจริงนะของจริงนะ
ยกขึ้น
เออ
โอ้
คุณอนุวัฒน์จะไปทำสวนที่ไหนเนี่ย
โอ้โห
เอา
เขาให้ไว้ในห้องเขาให้ไว้ในห้อง
คนเรา มันก็ต้องมีอาวุธ
อ๋อ
เออ
โอ้ย
เออห้องคอยก็มีนะ
ดีนะคนโบราณเขาก็อย่างนี้แหละคนโบราณ
แล้วอันนี้พี่เอาไปด้วยไหมหรือว่าทิ้ง
เอาไปสิโอ้โห
คิดว่าจะทิ้งน้องไว้ที่นี่
เดี๋ยวใส่รถไปด้วยไปไหนที่นี่ติดไฟแดงติดไฟแดง ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวถ่ายอยู่ใช่ไหม
โอ้เอาหิ้วแล้วหิ้วแล้วหิ้วแล้วสมบัติหิ้วแล้ว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เออ
วันนั้น
เดี๋ยวเอาเตียงก่อนเอาเตียงก่อน
กลับจากมุกดาหาร ทำไมรู้ไหมกลับจากมุกดาหารอ่ะ
อืม
พังโคลน
เดี๋ยวเราต้องถอยกล้องก่อนเดี๋ยว
มันทำถนนเหลือแคบๆใช่ไหม
เออใช่
โดนเลย
ที่พอดี
อืม
เออแล้ว
มันหนักมากเลยมันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มีน้ำเต็มขวดเลยขวดใหญ่อยู่เททิ้ง
อืม อืม
เอาตรงนั้น
อืม ผมก็เคยทำอยู่กรุงเทพเป็นเรื่องปกติ
ไม่ไหวเลย ใช่ต้องมีอุปกรณ์นะไม่ใช่ว่ามันนั่นนะ มันต้องมีอุปกรณ์
เบาไหมกี่คน
น่าจะได้นะ
เบาไหม เบานิดเดียวหนักมาก
เออนิดเดียวไหม
อะไรก็จะมาหันกล้องให้ตัวเองไง
โอ้ปุ๊บไปคนเดียว ปุ๊บไปคนเดียวเลย
มันเบา
มันเบามันเบานะทุกคนมันเบามันเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวสิตั้งกล้องแป๊บหนึ่งแหมใจเย็นๆวัยรุ่น
สายเข้างานเข้าแล้ว
หนึ่ง
เอาเราตั้งไม่ได้ตรงนี้
ใครติดต่อมาแล้วนะ
ไป โอ้โหเหมือนยกปุยฝ้ายเลยพี่น้อง ต่อไปก็เตียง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 
เดี๋ยวต้องเอาเตียงใส่ก่อนไม้กันต่อนะคะ หลังจากที่ ขน ที่นอน มา เต็มรถ
อันนี้มีแต่ไม้เยอะ
เต็มคัน ไอ้นี่เอาไปได้ไหมเนี่ย
ๆ
เสียดายเนาะ
จริงๆอ่ะถ้าจะเอาอ่ะวงอ่ะ เอาง่ายๆดึงออกแค่ขอบ
เอาไง จริงดิ
เพราะดินตักมาใส่มันแน่นๆไม่แน่ไม่หลวม
จริงเหรอ
แต่ว่าไหนๆเอาไว้
เนี่ยพี่นวัดเอาน้ำใส่ให้เปียกเอาน้ำใส่ให้เปียกแล้วก็ดึงขึ้นเลย ไม่ได้ยาก
ไม่ได้กระดิกเลย แม่ดาสู้สู้
เดี๋ยวไม่กวาดอารมณ์นี้นะเดี๋ยวค่อยมาเก็บ มาอีกรอบนะ
แล้วแข้งใหญ่นี่ล่ะ
มาเก็บด้วย
ทั้งวันละวันนี้นะ
แข้งใหญ่ละ
ใหญ่ก็ไป
ขนนะแม่ดาขนแม่ดามือปลูก
เพราะบ้านยัง Wi-Fi ยังไม่ได้ย้าย
แม่ดาต้องเอา
เอาอันนี้ก่อนเอาสายยางไปก่อน
ผมละบ่
ยัง
แม่ดากระเป๋านี่
เออกระเป๋าคอยทิมแล้วปุ๊เอ้ยเงินล้านนี่ได้หัน ไม่คอยแน่ เดี๋ยวไปคอยก็ให้หาอีกล่ะ
กระเป๋าเงินล้านนี่แม่
เออ ใช่ล่ะ
ต้นเงาะเหรอน่ะไปที่บ้าน ต้นเงาะเหรอ ต้นลิ้นจี่เหรอ โอ้โห ต้นลิ้นจี่เราก็ไม่เห็นนะเน
เขาตาหากินนะเขาเห็นลิ้นจี่ด้วย
ี่ย มันกำลังเขียวเป็นกระพุ่มเลย ช็อตจ้าช็อต คลิปนี้นะคะ ก็เป็นรอบที่3นะคะก็ยังไม่หมดนะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็รถ3คัน4คันนะคะแต่ก็ยังขนไม่หมดเดี๋ยวก็มาเอาเตียงอีก1รอบนะคะ มาขนเอาเตียงอีกแล้วก็
ไปกันหมดแล้วค่ะคอยนี้
เก็บ นะคะ ส่วนเหลือ ต่างๆนะคะ รอบๆเก็บสายยาง นะคะยังเหลือแอร์แล้วก็ Wi-Fi ที่ต้องย้ายนะคะ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดต่างๆอีก1รอบนะคะ ฝากเป็นกำลังใจรับชมคลิปให้ด้วยนะคะ ได้และช็อตและ ขนไป อันนี้ก็เอาขึ้นได้อยู่มั้งนี่
อะไร อาหารแมว
โอ้ยหมอดำ ขอคลิปช็อตหนึ่งสิจ้าวันนี้ยังไม่มีช็อตเลย หนีตามแฟนใหม่
แฟนใหม่ที่ไหน พูดไปถูก
คลิปช็อตก็ต้องลงแบบนี้ให้คนดูเยอะๆผู้หนีตามแฟนใหม่
โอ้โห โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ